สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับอยู่ที่ภูทับเบิก ก๊อต กิตติชัยมาเช่าห้องอยู่ที่ ผาล้านดาวครับพี่น้อง บรรยากาศดีดีห้องพักก็ดี บริการก็ดีประทับใจ วิว360องศาเห็นได้ชัด ทะเลหมอกครับพี่น้อง นั่นคือวัดป่าภูทับเบิก พี่น้องเบิ่ง วิวเขาเจ้างามงามวิวเขาเจ้าดีดีเห็นซุอันซุแนวนะครับสิพาขึ้นไปเบิ่งดาดฟ้าห้องพักเด้อพี่น้องมาสิพาไปเบิ่ง ขอบคุณตากล้อง พระเอกชายกฤษดา ตื่นเช้าคือกันมื้อนี้เขาจั่งเอิ้นว่ามาเที่ยว
<coughs> ห่วย ขึ้นมีฮอดหญ้า
หญ้าก็หญ้าปลอมดอกพี่น้อง สิรกจักหน่อยเด้อเพราะมื้อคืน พากันกินเนื้อย่าง มีไว้ก็บ่ได้อาบดอกนี่ บ่กล้าอาบหนาว
หนาว ขนาดบ่แม่นหน้าหนาวนี่เนาะ
หมู่เจ้ามาเบิ่งบรรยากาศบัดนี้ มามามาใกล้ๆเร็วๆ หมู่เจ้าเบิ่ง ข้อยคืออยากพาพ่อพาแม่ข้อยมาแท้ ยามข้อยมีกำลังพาพ่อพาแม่มาพ่อบัดตายหนีจากบ่ได้มา บัดนี้พาแม่มาแม่พั้นวินรถ ลูกหลานก็คาโรงเรียน เฮ้ย อยากให้มาเห็นบรรยากาศจั่งซี้แหมพี่น้อง เบิ่งดู
มันเป็นเมฆไหลลงไปเลยเนาะ
หมู่เจ้าว่างามบ่จักหน่อยขี้ฝ้าก็สิแล่นตำกันรวยรวยเราก็สิจับเอาขี้ฝ้าเดะบัดนี้ เอาย่างมาส่ำนี้ก็เมื่อยมื้อแลงสิรำออกบ่ล่ะบัด
เมื่อยแต่ว่ามันเป็น
เมื่อย
อันนี้แหม แต่ย่างไปไสมาไสก็เมื่อยอยู่
มัน เป็นที่ราบบ่
เออ
บรรยากาศแบบดีเด้อพี่น้อง อยู่ที่ผาล้านดาว
ผาลานดาว
นะครับมันเป็นห้องแคปซูลเป็นห้องแบบนี้พี่น้อง มันเหมาะสมกับบรรยากาศที่มาแบบฟีลแฟนเนาะพี่น้องเนาะแบบ
อืม
นอนเบิ่งหมอกกอดกันบัดนี้ก๊อต กิตติชัยบ่มีวาสนาได้มากับแฟนจักเที่ย เว้าซื่อซื่อซะเถาะวาสนามันบ่มีคนเรามันต่างกันมากับน้องกับนุ่งจั่งซี้ล่ะก็ดีคือกันม่วนคือกัน นะครับห้องนี้แม่นพระเอกนุกเกอร์กับแม่อันก๊อต กิตติชัย เสน่ห์ หมอแคน อันก็ห้องน้องชาย อ่างอาบน้ำมีไว้ก็ซื่อๆดอก อยากลงอาบอยู่ แต่ว่าหั้นแต่อาบน้ำก็สิตายแล้ว เลยบ่กล้าเล่นนะครับ บรรยากาศจะได้มาดีครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องมีโอกาสพาพ่อพาแม่ พาญาติๆ พาลูก พาพี่น้อง พาแฟนคลับแฟนเพลงมาก็มาเด้อพี่น้องเด้อ มาติดต่อนี่ผา
ผาล้านดาว
ภูลานดาวนี่ก็ได้ บริการดีประทับใจ ต่อบ่ยาก ปกติห้องนี้คืนละประมาณ 5,000
5,000 คันช่วงหน้าหนาว
ช่วงหน้าหนาว 5,000 แล้วต้องจองพร้อมเด้อพี่น้องแต่ว่ามาช่วงนี้ลดราคา
แม่น แม่น
บ่บอกราคาดอก พันต้นๆ นี่ล่ะ
พันต้นๆ
คันบอกมันสิเป็นการอันนี้นั่นเพิ่น มันจะมีหน่อโจดหน่อหวายดีเนาะ ลงไปนี่เขาอยากสิเก็บโจดเก็บหวายกินบ่ ภูทางนี้นะ เดี๋ยวเบิ่งขี้ฟ้าตำกันวื่นวื่น
คิ
ดพ้อยามออกลำใหม่ๆ บ่ได้เมือบ้านพี่น้อง ช่วงนี้ก็ได้กลับบ้านแหน่ ก็เป็นหายคิดฮอดบ้าน บ่คือออกลำใหม่ๆ โอ้ย งานต่อกันเดือนหนึ่งบ่ได้เมือจั่งซี้ก็มี เหลียวเห็นขี้ฟ้าบ้านเพิ่นก็คิดฮอดบ้าน คิดฮอดแม่ คิดฮอดเฮือนฮอดซาน ซุมื้อนี้งานอยากห่างแหน่ก็มีโอกาสได้ไปหั้นไปนี่ ช่วงนี้เอารถเที่ยวพี่น้อง เปลืองแหน่ก็อดเอาครับ เพราะงานมันก็โดดแหน่บ่โดดแหน่ ก็คือว่าช่วงท้ายปลายฤดูแล้ว มันก็พอเอาไปเอามานะครับ มื้อนี้บ่ได้ตั้งใจมาเที่ยวเด้ มาลำอยู่บ้าน
บ้านหยังก่อน
จำชื่อบ้านบ่ได้ อำเภอ
บึงสามพัน
บึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ มื้อแลงทีมงานศิลปินภูไททำการแสดงอยู่หม่องหั้น น่าจะแม่นบุญบั้งไฟ ถ้าจำบ่ผิดนะครับ ถ้าพี่น้องอยู่ทางไกลทางไกล ถ้าพี่น้องอยู่ทางโซนทางนี้ พี่น้องทางโซนทาง กทม. นะครับ ถ้าลางานได้ก็ลงมาฟังลำนำกันสอดแจ้งเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกบ่ตกก็เล่นคือเก่า บ่เกี่ยวกัน เพราะว่าเฮามาเอาบุญแล้ว เฮามาทำงานแล้วนะครับ สำหรับมื้อนี้สิสูดอากาศให้มันเต็มที่พี่น้องเอ้ย ความสุขทางใจนะครับ ก๊อต กิตติชัยบ่มักน้ำ บ่มักทะเลเด้ คันไปบ่ไปอยู่ แต่ว่าคันมัก สิมามักนี่ล่ะ มักมาภูมาผา มักภูเขาซะหลายกว่านะครับ บรรยากาศมันดีต่างกันเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าทะเลบ่ดีเด้ ทะเลก็ดีคือกัน แต่ว่าคันเฮามาเห็นจั่งซี้ มันหันใจได้เต็มปอด ก็มีความสุขทางใจ จั่งซี้ล่ะ เห็นขี้ฟ้าหม่องหั้นแหม ก็ส่ำมางามแท้ คือจั่งในนิยายนี่ล่ะ หมู่เจ้าว่าบ่ เชื่อบ่ มาภูทับเบิกปีหนึ่งสิมาบ่ต่ำกว่าสามเทื่อ ปีนี้เฮาก็มาสองเทื่อ แต่ว่ามาเป็น 10 เทื่อแล้ว บ่เคยขึ้นไป แม่นวัดป่าภูทับเบิก
เนาะ
งามเด้พี่น้อง แต่ว่าเป็นหยังคือบ่ได้ขึ้นไป แต่ว่ามื้อนี้จั่งใด๋ข้อยก็สิขึ้นไป ไปบ่ไปก็ซ่าง
ก็สิไปนำกันนั่นตั๊ว มานำกันเนาะ
มันอยู่ใกล้ๆ เด้ มันขี่รถไปบ่ไกลเด้ บรรยากาศก็น่าให้มาโพดแท้ เดี๋ยวลงมา เมื่อคืนนี่พยายามถ่ายให้มันติดแสงไฟ ถ่ายเป็นวิดีโอสั้น แต่ว่ามันถ่ายบ่ติด มันหมอกหนาคัก แล้วมาอีกอย่างหนึ่ง พี่น้องก็สิว่า เอ๊ะ ไปเที่ยวภูทับเบิกเราต้องไปเที่ยว ยามหนาว บ่พี่น้อง มายามฝนแฮ่งงาม แต่ว่าก็สิระมัดระวังเรื่องขึ้นมา เพราะว่าภูทับเบิกนี่มันเป็นอิหยังที่ปราบเซียนอีหลียามขึ้นมา
อืม
นะครับ พี่น้องสิไปสิมาก็ระมัดระวังเด้อ การขึ้นภูขึ้นผานะครับ นอนให้เต็มอิ่มดีๆ โอ๊ย ใช้เวลาขึ้นมานี่ประมาณ 30 นาที
หลายโคกเนาะ
เอาชั่วโมงหนึ่งซะไปให้ลงมาหาหม้องพักนี่
แม่น
นับตั้งแต่ทางขึ้นมาตั้งแต่นี่ขึ้นมา ทางขึ้นมาฮอดพี้ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง เอ้า ถ้าเบิ่งทางพู้น คือจั่งเราเบิ่งหนังการ์ตูนเด็กน้อยแต่กี้อิหยังเกาะ อันโผล่ขึ้นสี่อันนั้นแม่นเป็นหัวจรอดขึ้นพื้นแม่นบ่
อั่น โอ้ เรือนอยู่ใต้ อั่น ดินน่ะบ่
เออ บรรยากาศมันเป็นจั่งซั้น อันนี้มันสิเป็นห้องมีดาดฟ้า ห้องบ่มีดาดฟ้ามันสิเป็นโซนทางนั้น มาสิพาไปเบิ่งห้องหมู่ก๊อต กิตติชัยอยู่
โอ้ เย็น ขนาดบ่แม่นหน้าหนาว
บ่แม่นหน้าหนาวเย็นจ้อยจ้อยแหมพี่น้อง
พากันตื่นไปล่ะ
ฮัลโหล ว้าว เด้ พี่น้องหมู่เจ้ามาเบิ่งห้องตัวข้อย
อ้าว ไปนอนกองอยู่นี่
เออ เลาก็นอนอยู่หั้นตั่ว หมอแคนเลาอยู่หั้นเลาหนาว เนี่ย
นี่ครับ
บรรยากาศนี่
เป็นกระจก
ครับ
เป็นกระจกเบิดเลย
360 องศาพี่น้อง เห็นเบิดโลด อันใดดีอันใดงาม โซฟาก็มี อันนี้ผู้เฒ่าเพิ่นนอนอยู่หั้น อย่าเข้าใจว่าเพิ่นห่อผีหลอกเด้อ บ่แม่นเดะ คนคักคักเดะนั่น
สิมีทางย่างทางข้างมาทางนี้
อยากนอนแช่อยู่ดอก หั้นเป็นจั่งใดบุ มันเป็นคือหนาวอยู่บ่เซานี่ล่ะ
อืม
เนี่ย บรรยากาศ เอ้า หมู่เจ้าเบิ่ง มันเป็นตามาอยู่เดะ
กระจกอ้อมทีบ อ้อมเลย
ขาดบ่น้อ ถ้าข้อยหลูลงไปนี่
โอ้ บ่ขาดดอก
บ่ขาดดอกเนาะ มันมั่นมันแก่นอยู่
ป๊า
นี่ล่ะครับบรรยากาศตอนเช้าเช้าอยากให้พี่น้องมาเห็น อยากพาพ่อพาแม่มา ผู้ใดที่พ่อแม่ยังสุขภาพร่างกายแข็งแรง ยังพอไปพอมาได้ ให้พาพี่พาน้องพาพ่อพาแม่นะครับ มาเที่ยวมาเปิดบรรยากาศแบบนี้เด้อ มันสิเสียโอกาสคือก๊อต กิตติชัยเดะ อยากพาพ่อพาแม่มา พ่อตายหนีจากแล้ว บัดนี้แม่เพิ่นเฒ่าแล้ว ไปไสก็วิน บ่มีโอกาสแล้วนะครับ ผู้ใดพ่อแม่สุขภาพร่างกายยังแข็งแรงอยู่ ยังมีครอบครัวที่แน่นหนานี่อยู่ ยังฮักยังแพงกันอยู่ มาพี่น้อง มีโอกาส เงินหายามใดก็ได้ ยามมีแล้วฟ้าวหา ฟ้าวเฮ็ด ฟ้าวสร้าง ฟ้าวพาพ่อพาแม่ไปหั้นไปนี่ อันใดแซ่บพาเพิ่นไปกิน อันใดดีพาเพิ่นมาเบิ่งนะครับ ถ้าบ่มีโอกาสแล้วจะสิคิดเสียดายไปตลอดชีวิตเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน เฮาพ้อกันคลิปหน้า ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามทางแฟนคลับแฟนเพจนะครับ ฝากติดตามทีมงานศิลปินภูไท มื้อแลงทำการแสดงอยู่ที่อำเภอบึงสามพัน บ้านหยังก่อนล่ะ นั่นก็จำบ่ได้ <laughs> อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็ฝากพี่น้องติดตามแฟนเพจก๊อต กิตติชัย ฝากช่อง TikTok นะครับ ฝากทั้งช่องเฟซบุ๊กหลักนะครับ ฝากติดตามให้กำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับ เดี๋ยวสิลงคลิปดูๆ พยายามสร้างคอนเทนต์ให้พี่น้องให้เข้ามาติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ซะก่อน พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ